น้ำลำไยค่ะพี่น้องอากาศร้อนๆในสิ่งต้องกินน้ำลำไยค่ะพี่น้องค่ะ ลูกละคำพ่อแม่น้องบ่แม่นลูกละคำหรอกโตละคำ น้ำลำไยค่ะพี่น้องอากาศร้อนๆในสิ่งต้องกินน้ำลำไยค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายค่ะเมื่อสุขูสุคนค่ะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศมาค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วตำบักหุ่งอีกแล้วอย่าเบื่อพ่อแม่พี่น้องอยากนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยน้ำลายข่อยแตก ข่อยลืมขนมจีน บ่ได้ลุกขึ้นไปเอาละ <laughs> พอลุกแล้ว แซ่บ ตำส้มตำกุ้งสดกับกุ้งสะดุ้งพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันดับแรกอะ ขอโซยน้ำลำไยก่อนเด้อ โอ้สวงพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะมามื้อนี้กินกับอันนี้ อีหยังก็ลืมแหม ผักชีลาวอุ้ย พ่อแม่พี่น้อง กินผักชีลาวก่อนเนาะ โอ้หอนท้องวาบๆเลย นี่ตัวไง เอา อันนี้รุดแล้ว พ่อแม่น้อง หัวมันมันต่อ ลูกละคำพ่อแม่น้องบ่แม่นลูกละคำหรอกโตละคำ อ้าว มื้อนี้อากาศร้อนๆพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็นอนดึกตื่นเช้าพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ห่อข้าวไปหม้องเฮ็ดงานบ่พ่อแม่พี่น้อง กลับมาลืมห่อข้าวพ่อแม่พี่น้องจำภาพห่อข้าวที่เจ้าของเอาไปนำบ่ได้ว่าเจ้าของเอาไปวางไสกินแล้วนะพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเที่ยงแล้ว เบิ่งดูนะพ่อแม่พี่น้อง ความเบลอของเขาจะเบิ่งดูพ่อแม่พี่น้องโอ้ย ไปแล้วข่อยไปคักแล้ว <laughs> เมื่อคืนนี่นอน เที่ยงคืนกว่าแพง ตื่นตี 5:30เบลอเลยพ่อแม่น้อง เดี๋ยวค่อย ไปเฮ็ดงาน ไปหาสอบเบิ่งก่อน เอากระติบข้าวไปวางไว้ใส่ กล่องข้าวข่อยแม่พ่อแม่พี่น้อง จักเอาไปวางไว้ใส่ลืมจำภาพนั้นบ่ได้พ่อแม่พี่น้องภาพมันตัดไปแล้ว <laughs> เบลอคัก กุ้งสะดุ้งค่ะพ่อแม่พี่น้อง เปรี้ยว ทั้งส้มทั้งเค็ม ตัวยังไงไปเลย ตรงไหนวะ มันจะได้ อ้ายกับย่าคุยกัน กุ้งสะดุ้ง กับกุ้งสดพ่อแม่น้อง ความแตกต่างต่างกันพ่อแม่น้อง แซ่บบ่คือกันพ่อแม่น้อง กุ้งสดก็จะออกหวานๆเนาะพ่อแม่น้องอันนี้ก็จะออกหวานก็ยังกันพ่อแม่น้องแต่หวานในรูปแบบสุกๆของเขาเนาะ ระวัง สองอย่างนี่ มักกินแบบนี้พ่อแม่น้อง สดๆอันตัว อันที่ว่าขี่กระตือกได้หลายเสียงมักตัวพ่อแม่น้อง นะพ่อแม่น้อง ผักหยก กินน้ำลำไยก่อน ชนค่ะ Cheers <laughs> เขาว่าได้กลิ่นออกฮอนทองยาว เผ็ด แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งนัวน้ำปลาแดก เห็นน้ำบอก เห็นเนาะ เริ่มมึนได้ไหมคะ <laughs> เป็นมึนๆเลยนี่มันเนี่ย มื้ออื่นเป็นวันหยุดพ่อแม่น้อง กินได้นะลำไยพ่อแม่น้องกินแล้วก็นอน มันบอก ยกแล้วพ่อแม่น้อง <laughs> อันนี้คือมันยกดูแท้กันจะว่างสิเนาะ มันโดนเทื่อพ่อแม่น้อง <laughs> รสชาติกลมกล่อม <laughs> โอ้ยขนคิงลุก ใส่มาหลายโผดกุ้งก็ได้เนาะ โลหนึ่งใส่หมดเลย เอาโหลดมาเนี่ย โอ้ท้องมันว่างเนี่ย มึนเด้อพ่อแม่ ยกอีกเด้อ แซ่บ พ่อน้อง แก๊สมันออก เมามาเถอะ ร้านลำไยอย่างจะมา เอาหนาพ่อน้อง มันบ่เมาดอกน้ำลำไยซื้อแม่นบ่ อิ่ม อิ่มพ่อแม่ อิ่มแล้วพ่อน้อง แก้วเนี่ย ยก มาพ่อซ้นแก้ว เอาค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสาวNATTACHA_Rพากินก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะที่เข้ามา สนับสนุนช่องNATTACHA_Rพากินนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายอนามัยแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะพ่อแม่พี่น้องให้สาวNATTACHA_Rพากินให้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็ขอฝากอีกช่องทางหนึ่ง ช่องทางของแฟนเพจ Facebook นะสองช่องทางนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ YouTube ช่องNATTACHA_Rพากิน และก็ช่องแฟนเพจ Facebook ของNATTACHA_Rพากินคือยังกันค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องแฟนเพจ Facebook สาวNATTACHA_Rพากินนำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วก็กินเที่ยวของสาวNATTACHA_Rพากินคือยังกันค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสาวNATTACHA_Rพากินก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆผู้ทุกคนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะลาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องมึนแล้วพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ